ก็จบลงกันด้วยดีนะคะค่ะก็ ได้รับความเมตตาจากท่านอัยการท่านผู้พิพากษาค่ะ ก็ ให้หยาดถอนค่ะ แล้วก็เป็นการ ขอโทษขอโพยกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลงคลิปให้ FC ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านทราบค่ะ ก็จะคล้ายๆกับเคสของพี่อนุวัฒน์นะคะก็คือพอเรื่องถึงบนศาลเนาะแล้วมันก็ผ่านมาเป็นปีค่ะ ตอนนี้เราก็ปรับความเข้าใจกันนะคะ แล้วก็ขอโทษขอโพยกันนะคะ ก็ค่ะนี่กับคุณนาทีก็มาเนาะ ก็คือเราก็เป็นกัลยาณมิตรกันแล้วค่ะเพราะคุณนาทีก็เห็นหยาดโดนกระทำอีกรุ่นหลังๆอีกเยอะนะคะ เพราะว่าของคุณนาทีนี่เราปีหนึ่งแล้วเนาะคุณนาทีเนาะครบปีพอดีเลยอะค่ะ เราก็เป็นกัลยาณมิตรกันแล้วค่ะเพื่อนๆตอนนี้ก็คือเราได้รับใบหยาดก็ถอนแจ้งความคุณนาทีทุกอย่างแล้วคุณนาทีที่ฟ้องหยาดคุณนาทีก็จะไปถอนแจ้งความอันที่เหลือนะคะ เราก็จะเป็นกัลยาณมิตรกันค่ะ ก็คือจะไม่ไปก้าวล่วงหรือว่าไปพาดพิงใส่ร้ายอะไรกันอีกต่อไปนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวอยากจะมีอีกคลิปหนึ่งร่วมกับคุณนาทีนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะหุ่นลีลาสวัสดีค่ะ FC ค่ะสวัสดีค่ะ
น้องสี่ครับก็สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีนะค
ค่ะ
วันนี้
ะ
วันนี้
นะครับ วันนี้ก็มีข้อสรุปนะครับ
คุณนาทีพูด
วันนี้นะครับในคดีที่ หยาดเพชรนะครับ ได้ฟ้องผมที่สกลนครแล้วก็
ที่คุณนาทีฟ้องหยาดด้วย
ซึ่งผมไปฟ้องหยาดที่มุกดาหารตอนนี้มีข้อตกลงสรุปนะครับศาลก็นะครับ มีการตัดสินว่าอยากให้ไกล่เกลี่ย
มันก็เมตตาเนาะ
ศาลก็เมตตาให้ไกล่เกลี่ยให้
ไกล่เกลี่ยมานานกี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย
2 ชั่วโมง
สอง
ตั้งแต่
ชั่วโมงเพราะว่า
เช้าเลย
นะครับ
มันมีคดีอื่นด้วยไงคะก็สลับกันไปสลับกันมานะ
ศาลให้ไกล่เกลี่ยนะครับ ก็เป็นคดีความให้ต่างคนต่างไปถอนแจ้งความกันแล้วก็ให้ต่างคนต่างอยู่
ถอน ค่ะ ยุติ
ยุตินะครับ ก็คลิปนี้ก็จะมาทำคลิปนะครับ ต่างคนต่างขอโทษคือเป็นคำสั่งของศาลเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือให้
แล้วเราเป็นกัลยาณมิตรกันคือไม่ถือโทษโกรธกันต่อไปค่ะก็ต่างคนต่างทำคอนเทนต์ไปเนาะ
การการครับ ครับ ครับ ก็ชี้แจงให้ FC ทุกท่านนะครับ FC ทุกท่านเข้าใจว่าตอนนี้ประเด็นที่มันเกิดขึ้นก็คือคดีของ
happy กันเนาะ
เดี๋ยวไม่เห็นนะ
ผมเนี่ย กับหยาดเพชรตอนนี้มันก็จบนะครับ วันนี้จบแล้ว
จบ
แล้วก็
ถอนแจ้งความอยากถอนแจ้งความบนศาลนะเนาะ
ใช่ครับถอนแจ้งความหมดทุกอย่าง
ก็มีทนายทุกอย่างอัยการท่านรับรู้หมดศาลท่านเมตตาพร้อมกับใบเนี่ย
คืออย่างนี้พี่ครับ FC บางคนอาจจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจ อันนี้ก็แล้วแต่ FC
ก็ขอให้ยุตินะคะศาลท่านก็บอกนะยุตินะคะ
หยาดเพชร หยาดเพชรก็ประกาศแล้วว่า จะไม่ว่ากันไปว่ากันมา
ค่ะเราไม่เป็นศัตรูกันต่อไปแล้ว
แล้วก็จะไม่ด่ากันนะครับว่าไม่เป็นศัตรูต่อกันก็คือต่างคนต่างอยู่ นะครับ
ทำคอนเทนต์ไปเนาะสายบุญก็ทำไปคุณนทีก็ทำธุรกิจค้าขายทำช่องไปเหมือนเดิมก็เหมือนหยาดค่ะหยาดก็เป็นสะพานบุญเหมือนเดิมนะคะก็ขอโปรโมทช่องวัดได้ไหมคุณนทีช่วยบอกหน่อยสิวัดหลวงพ่อ
มันทำคอนเทนต์ไป ครับ ใช่ครับ นี่ก็คือ ครับ อันนี้จะนอกเรื่องก็เอาเรื่องของเราก่อน
ไม่บรรยากาศแบบว่ากันเองนะ
ก็ขอโทษกันก่อน
อันนี้ก็
ค่ะ
ขอโทษขอโทษ
เพชรขอโทษเพชรขอโทษครับ
อ่ะ ก็แล้วก็ขอโทษกัน
ขอโทษ คน
ครับ
ยกมือค่ะค่ะค่ะเป็น
เขา
ครับ
จับมือกันจับมือกัน
แล้วก็
shake hand shake hand แล้วนะคะเราเป็นกัลยาณมิตรกันแล้วค่ะ
แล้วก็พูดถึงหน่อยสิว่าเราขอโทษเรื่องอะไรยังไง
ขอโทษเรื่องที่เคยพาดพิงกับพาดพิงกันใส่ร้ายกันคือก็ต่างคนต่างโมโหเนาะตอนนั้นน่ะนะเวลานั้นก็คือทุกสิ่งทุกอย่างขุดได้ขุดยิ่งกว่ามันสำปะหลังหรือว่า
ใช่ใช่ครับใช่ครับ ครับ
อะไรอีกเนาะ
อันนี้
คือแต่มันก็ผ่านมาแล้วเนาะ
ก็
ยายเพชร
เดี๋ยวให้พี่พูดบ้างทีนี้
นะครับ
คุณหยาดเพชรก็ขอโทษไปทางคุณมายูด้วยแล้วก็
นาที คุณมาอยู่ด้วย
ก็
แล้ว
ภรรยา
ฝากขอโทษคุณ
ลูกๆด้วย
ภรรยาคุณนาทีแล้วก็น้องตอนนี้คุณน้องอะไร
ที่ น้องอาเธอ
น้องอาเธอร์น้องอาเธอร์
นะน้องอาเธอร์นะคะที่ป้าหยาดเคยก้าวร่วงไปก็ขอโทษแล้วก็จบลงด้วยดีเนาะลูกเนาะ
ร์กับน้ องพัด และให้น้องแข็งแรงนะ
ขอให้น้องแข็งแรงรูปหล่อกว่าพ่อนะ <laughs> สวยเหมือนแม่เอ้ยหล่อเหมือนแม่
ผมก็ต้องขอโทษหยาดเพชรด้วยนะครับที่เมื่อก่อนเราเคยมีวาทะคารมกันเคยด่ากันเคยหมิ่นประมาท
ค่ะ เคยโกรธกันอะไรเนาะ
เคยโกรธกันเคยทะเลาะกันช่วงนั้นก็เราก็เข้าใจอยู่ว่าหยาดเพชรมีประเด็นการร้องเรียนเรามันก็เลยทำให้เราเนี่ยอยู่กับลุงเราก็ไม่โอเคตรงนั้นแต่ตอนนี้หยาดเพชรก็ไม่ได้อะไรกับลุงพลป้าแตนแล้วหยาดเพชรก็ไปทำคอนเทนต์ของหยาดเพชรขาย
อืม อืม
ทำสะพานบุญ
ของ ไปทำบุญสายบุญของหยาดเพชรหยาดเพชรก็ไม่ด่าลุงด่าป้าแล้วเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนเข้าใจ
อืม
ค่ะ
อืม
นะครับว่าตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว
คืออย่าเป็นกลางไงไม่เข้าข้างฝ่ายไหนคืออิงศาลคำสั่ง
ใช่ ตอนนี้
แล้วก็เมตตากันเนาะ
ศาล
หยาดก็กำลังไปมีเรื่องกับคนอื่นต่อไม่ใช่ผมแล้วนะเพราะฉะนั้นก็
ค่ะก็ส่วนมากจะเป็นคดีหมิ่นศาลท่านก็เห็นอัยการก็เห็นเนาะส่วนเรานี่ไม่มีกันแล้วเนาะเรา
ก็
ครับ
คุณนาทีก็ไปถอนที่มุกดาหารเนาะรู้ว่าทุกที่ที่มีประเด็น
มุกดาหาร
ก็คือว่าเราจะเป็นเราจะไม่เกี่ยว
กันเนาะ ส่วนหยาด ก็จบ ทุก
คือ
กันเนาะ
คดีกันที่เป็นกับ
มันเป็นคำสั่งของศาล
คุณนาที ใช่ค่ะ
เราต้องเคารพการตัดสินใจของศาล
ศาลท่านเมตตาศาลท่านเมตตา
ใช่ใช่
ศาลท่านเมตตาเราต้องเข้าใจอย่างนี้
ศาลท่านพยายามมากเลยนะในการนั่น
ศาลท่าน หยุดตอนแรกไม่ยอมกันเนาะแบบว่าต่างคนต่างไม่ยอมสู้สู้สู้
สู้กันอยู่2 ชั่วโมง
อ้าวหยาดเพชรจะไปทำอะไรหยาดเพชรจะไปทำอะไรกูจะไปขาโต๊ะตาย
ศาลบอกไปพักผ่อนก่อน กูไปขาตัวตายบอกศาลอย่างนี้เลยค่ะแต่ว่าก็คือแบบว่าแบบคือเราเครียดแล้วตอนแรกเนาะไม่ลงตัวกันไงคุณนาทีก็ไม่ยอม
เดี๋ยวต้องก่อน พี่ ต้องก่อน
ภาพสดหรือ
อยากก็ไม่ยอม
ไม่ให้ครับ
ไม่ค่ะทำ
ไลฟ์
ศาล
คลิปศาลให้ทำคลิปจ้ะ
สดตามคำสั่งศาล
มีครับ
ทำคลิ
ครับ
ทำคลิปขอโทษกัน
ปขออนุญาตนิดนึงเด้อ
ไม่
หันไปหาศาลเด้อ
บอก หันหน้าเจ้าของมาเบิง
ครับ
อนุญาตให้หันไปหาต้นไม้ต้นนี้ได้
นี่ หันหน้าเจ้าของได้บ่
คืออย่างนี้
ได้
ต้อง
มันมี
นี่ค่ะนี่หันหน้าเจ้าของมาเบิง
มา
คืออย่างนี้มันมีคำสั่งศาลให้
ค่ะมาเบิง ให้ทำคลิปขอโทษ
ทำคลิปขอโทษกัน
ครับครับครับ
อ๋อค่ะพอดีเจ้าหน้าที่สหท่านนึกว่าไลฟ์สดไม่ได้
ก็เลยต้องอัพตรงนี้เป็นแค่คลิป
อ่า
ไลฟ์สดขอบคุณค่ะ
ครับครับ
นี่หันหน้ามาทางเจ้าของทั้งสองคนนี่ค่ะท่านมาดูมาจอบเบิ้งนี่มาเบิ้งเนี่ยนี่
อ่าโอเคโอเคครับโอเค
แมนบอคะ นี่เอิงค่ะ
เป็นการไลฟ์สดตามรายงานกระบวนพิจารณา
ตามรายงานนี่ค่ะนี่ไอ้เพิ่นเบิ้งตามหน้าที่นี่ค่ะขอบคุณมากเนาะ
ครับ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 บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังครับได้โอเค
โอเคเนาะ
งามวะ
ผมบ่อนุญาตให้หันไปหาศาลนะครับ
โอ้บอกหูอยู่มันผิด
จ้าจ้าจ้า
ครับ
ศาลเพิ่นบอกอยู่
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณจ้าค่ะเจ้าหน้าที่ก็มาค่ะโอ้อ๋อแต่8
ต่อ โอ้
นาทีเราบอก
ยัง
อ๋ออันนั้นมันหยุดได้เหรอทำไมของหยาดหยุดไม่ได้ล่ะ
คืออย่างนี้ครับคือเราสู้กัน2 ชั่วโมงในศาลเถียงไปเถียงมาในศาล2 ชั่วโมงเนี่ย
อืม
จนศาลท่าน
คือไม่ใช่ว่า
หาทางออกให้เนาะ
คือต่างคนก็ต่างไม่ยอมกันสู้กันจนศาลเนี่ยหาทางออกให้เราสองคน นะครับด้วยการที่ว่า คุณนาทีก็ไปฟ้องคุณหยาดคุณหยาดก็ฟ้องคุณทีต่างคนต่างยกได้ไหมต่างคนต่างอยู่ได้ไหมเพื่อให้ทุกคนได้ทำหน้าที่ธุรกิจของตัวเองโดยไม่เสียเวลา
ใช่
ใช่
นะครับศาล
ค่ะ
แล้วก็
มีคำสั่งมานะครับ
มันมี แล้วก็มันมีประเด็นพี่พูดได้อยู่ใช่ไหมประเด็นที่ว่าทำไมท่านถึงเมตตา
อืม
อย่าไปช่วย
ไม่ให้ท่านดูคำพิพากษา
ที่จะต้องให้มีการถอนกันซะเพราะว่าหนึ่งมันมีเรื่องที่ว่าคุณนทีได้เคยแจ้งความร้องทุกข์ไว้แล้วทีนี้คุณหยาดเนี่ยได้มีให้การรับสารภาพ
ค่ะคดีนั้นจบไปแล้ว
ในคดีนั้น แล้วทีนี้เนี่ยมันจะมีผลเดี๋ยวฟังลงนะมันจะมีผลต่อในเรื่องทางแพ่งด้วยซึ่งท่านก็เป็นห่วงคุณหยาดเนาะแล้วท่านก็พยายามไกล่เกลี่ยเพื่อให้เราเนี่ยยุติเรื่องทุกอย่างเพราะว่ามันสามารถที่จะไปฟ้องแพ่งได้ด้วยอะไรเงี้ยท่านก็เมตตาแล้วท่านอัยการก็ช่วยใช่ไหมพี่คุณนทีเนาะเออตรงนี้มันก็เลยจบลง
มีคดีใหม่ จบกันด้วยดีแล้วเราก็เป็นกัลยาณมิตรกันแล้วเนาะที่เคยก้าวล่วงกันก็ขอโทษกันค่ะรวมทั้งน้องอาเธอร์รูปหล่อเนาะ
มัน ครับครับ
หล่อกว่าพ่อเยอะเลย
ผมไม่ติดใจครับผมไม่
แต่ก็เข้าไปดูคุณนาทีนะแต่ว่าไม่คอมเมนต์เพราะว่ากลัวว่า FC คุณนาทียังไม่เข้าใจยังโดน
อย่าเพิ่งเข้ามาคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวทัวร์ลงค่อย
ไม่ ส่วนของหยาดนี่ FC หยาดค่อนข้างจะสายบุญท่านเข้าใจนะพอรู้เนี่ยเดี๋ยวลงคลิปไปท่านก็รู้แล้วว่าเข้าไปคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อเพราะว่าช่องหยาดสร้างรายได้ได้แล้ว
เออ
ตอนนี้มีรายได้ได้มา 2-3 เดือนแล้วตกค้างอะไรก็ได้ละ
ก็ประมาณนี้ปีนะครับก็
ดีละดีละ
ตอนนี้มันก็เรื่องราวที่เราสู้กันมาปีนึงเนาะ
จักนาทีแล้ว ปีหนึ่งพอดีครบปีเมื่อวานนี้จำได้วันที่ 1 พฤษภา
ปีหนึ่งครับปีหนึ่งพอดี ที่ผมสู้กันมาแล้วก็เสียเงินเสียทองเสียอะไรต่างๆเสียเวลา
เสียเวลา เสียสมอง
ใช่แล้วก็1 ปีที่เราสู้กันมาเนี่ยวันนี้มันก็ได้ยุติลงแล้ว
แต่คุณนาทีของหยาดยังไม่ยุตินะอีก10
นะครับ
กว่าช่องเลยตอนนี้โลนหนักกว่าเดิมแต่อันนี้หนักกว่าเดิมไงไม่ได้เหมือน
ก็แล้วแต่ครับ
เดี๋ยวอีกสักหน่อยศาลท่านก็อาจจะไกล่เกลี่ยก็ได้
คุณนาที ไม่อยากไกล่เกลี่ยเลยนะเพราะว่าเอาตรงๆเพราะว่ามันเกินขั้นนั้นมาแล้ว
เราอย่าไป แต่ว่าบางทีก็เหนื่อยนะ
ก็แต่ถ้าเกิดท่านอัยการศาลท่านเมตตาเราก็จะเคารพการตัดสินคำแนะนำ
เออดีแล้วดี
อย่าไปร้องไห้ในศาลอีก
ของท่าน มันเสียใจคุณนาทีหยาดมันจะเป็นคน
ไปร้องไห้ในศาลผมแบบโอ้โห
ไม่ใช่เรา sensitive ไงหยาดร้องตลอดปฏิบัติธรรมไปดูคลิปนะคุณมุนีก็นั้นไม่อยู่คือถ้าเป็นสายเลือดอะคือเรา
เออ
sensitive คือมันสะเทือนใจไงเพราะว่าโดนกระทำโดนหนักกว่าที่กับทะเลาะกับคุณนาทีอันนี้หนักค่ะเกินที่เยียวยาแล้วค่ะก็มุ่งสู่กระบวนการยุติธรรม
ค่ะ อืม ก็ขอให้ <coughs> ให้คุณหยาดเนี่ยตั้งสติ
หลังคราบน้ำตามีรอยยิ้มรอยหัวเราะอะไรเห็นไหม
ตั้งสติแล้วก็ค่อยๆเดินไปใครเขาก็มันก็จะเป็นเพื่อนกันได้เหมือนเดิมนั่น
ค่อยเดินไปทีละก้าว
ใช่ตอนนี้หยาดก็มีแต่
แหละสมัยก่อนก็เคยรักกันไม่ใช่เหรอแต่ละคน
หยาดก็พึ่งกฎหมายเพราะว่าตอนนี้เอาตรงๆนะหยาดไม่คบยูทูบเบอร์ช่องไหนเลยคุณนาทีเพราะอะไรเข็ดไม่เอาแล้วคือมีแต่ FC แล้วก็
ดีครับ แล้วขออย่างหนึ่ง
สองอย่าง
ลุงพลเขาไม่ด่ายายเพชรหรอกยายเพชรอย่าไปด่าเขานะ
ไม่มีไหมมีเคยด่าไหมไม่มีนะไม่เคยยุ่งตั้ง
ต่างคนต่างอยู่ เออได้ละดีแล้วแต่
ก็
นานแล้ว
ว่าญาติเพชรนี่ก็ดีอย่างไม่ด่าลุงพล
คือว่า
ไม่ยุ่ง
ไม่ด่าลุงพลมั้งแต่มีดี
มีแต่ร้องเรียนเฉยๆแต่ไม่เคยด่านะเพราะว่าแค่ร้องเรียนก็คืออยากเป็นทำหน้าที่พลเมืองดี
กับผมนะ เอางี้ จับเบอร์ทีหน่อยว่าจะไม่
ไม่ก้าวล่วงการ
โอเค
ฝากลุงพลป้าแตนด้วยว่าหยาดไม่เคยก้าวล่วงเรื่องส่วนตัวนะลุงพลป้าแตน
มีอะไร มีอะไร
ขันพานจำปาดงอย่าสาดน้ำคอยเด้อ
<laughs>
<laughs> อยู่ตรงไหน
เราจะไม่ไปว่าให้
เดี๋ยว
จำปาดง
ลุงเนาะก็
ไม่ก้าวร่วงกันนะคะลุงพลป้าแตนแล้วก็ยูทูบเบอร์ฝ่ายลุงพลป้าแตนหรือว่า FC ก็อย่าโกรธหยาดนะคะเราเป็นกัลยาณมิตรกันหยาดอยู่ฝ่ายกฎหมายค่ะเอาตรงๆเนาะตอนนี้หยาดปกป้องศักดิ์ศรีหยาดกับหลวงพ่อที่โดนหมิ่นแค่นั้นเองค่ะไม่เป็นศัตรูใครแล้วไม่อยู่ฝ่ายไหนนะ
ตอนนี้ เดี๋ยว ญาติเพชรเนี่ยมันไม่มีเวลาไปร้องเรียนลุงพลแล้วตอนนี้
ไม่มีเพราะว่าเรื่องตัวเอง แกะคลิปเองยังไม่มีเงินจ้างทนายคุณนาทีแกะคลิปเอง
อ้าวผมเชื่อว่าลุงพลป้าแตนดูคลิปนี้อาจารย์เพชร
สวัสดีค่ะลุงพลก็ไม่ลืมนะคะ ว่าเคยมาเปิดซ่องอยู่ที่
ช่อง
เอาเปิดช่องเหรอ
ไม่ใช่ซ่อง
โอ้ยก็ว่ารัฐบริษัทเป็นคนเดินก็เคยมาเปิดช่องอยู่ตรงสวนยางบ้านลุงพลป้าแตนเนาะก็ขอบคุณนะคะ
เออ
ที่ให้โอกาสเปิดช่องแต่ว่าหยาดไม่เคยก้าวล่วงไปอะไรเลยนะ ไม่เคย แล้วก็ยูทูบเบอร์ข้างกายลุงที่อยู่จำปาดงตอนนี้นะ เราก็เป็นกัลยาณมิตรกันเนาะเจอข้างนอกทักทายได้นะ
พี่อนุวัฒน์พวกพี่อนุวัฒน์ตรงนี้
โอ้พี่อนุวัฒน์นี่เป็นกัลยาณมิตรตั้งนานแล้วเพราะว่าอันนั้นยอมกันที่โรงพักครับขอบคุณ FC ลุงพลป้าแตนนะก็ฝากช่องหยาดเพชรเจ๊เพชรปอยเปตด้วยนะคะเจ๊เพชรปอยเปตค่ะกดไลค์กดแชร์สายบุญค่ะนะคะทำบุญได้หยาดไม่อยู่ฝ่ายไหนค่ะหยาดอยู่ ทวงความยุติธรรมให้ตัวเองกับ
ฝ่ายไม่ด่าลุง ฝ่ายไม่ด่าลุงด้วยเนาะ
พระก็เหนื่อยแล้วค่ะตอนนี้
ไม่ด่าลุงแล้วอย่าเพิ่งไม่ด่าลุงแล้ว
ไม่ด่าตั้งนานแล้ว
ฝ่ายไม่ด่าลุง
ไม่ด่าต้องนานแล้ว
ไม่เคยด่า
หยาดก็ไม่เคยด่าหรอกเนาะ
ไม่ด่าต้องนานแล้ว
ไม่ด่าลุงป้าแล้วลุงป้าก็ไม่เคยมาวุ่นวายมาด่า
ดีแล้วดีแล้ว
ลุงป้าก็ไม่เคยตอบโต้เลย
หยาดเนาะ ก็ขอโทษด้วยนะลุงพลป้าแตนที่หยาดเคยร้องเรียนไปก็จบไปแล้วเนาะก็สาธุค่ะ ก็ตอนนั้นหยาดอะเมียนายร้อยตำรวจ38วิญญาณเมียตำรวจเก่ามันสิงขอโทษหลายๆเด้อตอนนี้ขอโทษหลายๆ FC
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
ฝากขอบคุณ FC ด้วยนะคะ ที่หยาดทำไปก็ขอโทษด้วยเพราะว่าหยาดเป็นพลเมืองดีขอบคุณคุณทนายด้วยค่ะ
เอาขอบคุณทนายมั่งไหม
ขอบคุณคุณ
เออ
ขอบคุณครับ
ทนายค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ผม
ก็ฝากช่องด้วยนะ ขอโทษด้วยหยาดเป็นพลเมืองดีจริงๆ
โอเค
เออดีแล้วดีแล้วเป็นกำลังใจเป็นกำลังใจ
ได้รับคำว่าพลเมืองดีแต่โดนถล่มเยอะๆขอโทษนะลุง
เป็นกำลัง
อันนี้
พลป้าแตน
ใจ
อันนี้ก็แล้วแต่
นะ
FC นะเขาพิจารณาเอา
ค่ะแล้วแต่ FC จะพิจารณา ถ้าเกิดอยากทำบุญวัดบ้านกวนบุญอยากก็เป็นสะพานบุญนะแล้วตอนนี้ก็ต่อสู้เรื่องของตัวเองกับหลวงพ่อก็เยอะเป็นกำลังใจให้เจ๊เพชรปอยแปดด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้พวกเราขอลาไปก่อนเนาะ
ค่ะ
จ้า
สวัสดี
ขอลาไปก่อน
ขอลาไปก่อนนะ
ครับสวัสดี
ขอบคุณทุก
คะขอบคุณ
ครับสวัสดี
ท่านนะคะขอบคุณ
นะคะ
ครับสวัสดี
FC ทั้ง
ขอบคุณนะค
ครับ
ทีม
ะ
คุณค่อยบอกจะแล้วแล้วก็กลับขอบคุณ FC หยาดที่กำลังใจหยาดมาตลอดจนวันนี้ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ครับ บาย
อ่ะแอนตี้
ไปถ่ายเอกสารเพราะว่าเขา